เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กันในเกม yugioh Master Duel การเช่นเคยอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่น deck อะไรไปชมกันเลยฮะ ใช้งานเอฟเฟกครับทิ้ง The BYSTIAL ครับผม Lubellion ครับ เพื่อนำ Bystial แม็กนัมฮักขึ้นมือนะครับผม ใช้งานครับ แบนการ์ดหนึ่งใบครับเอาแม็กนามุดครับลงมาบนสนามครับผมและเมื่อจบ turn ครับสามารถนำ Bystial ครับลงมาบนสนามได้ เอ้ยนำมาขึ้นมือได้นะฮะ และจบ turn ครับ
มึงบ้าหรือเปล่า
เปิดใช้งานครับ Lightning Storm ครับผม
User disconnected from your
ต้องหลอนนะ คะ
ไม่น่าเลยไม่น่าหมอบเลย หมอบการ์ดหนึ่งใบครับ หมอบสองครับผม แล้วก็ลงมาเป็น Maiden with Eye of Blue นะฮะนี่มัน deck Blue Eye นี่ และจบ turn Draw ใช้งานเอฟเฟกครับทิ้งลงสุสานครับ เพื่อนำ monster ครับขึ้นมือได้หนึ่งใบนะฮะฝั่งนู้นมีอะไรแก้ อย่าบอกนะเฮ้ย special summon ครับ monster สูงกว่าเลเวล7ครับผม
ไอ้สอง
อย่างชอบ เรียกแบบพิเศษบูไอลงมานะฮะ ใช้งานเอฟเฟกครับ รีมูฟทิ้งครับผม นำลงมาบนสนามได้ฮะ เสร็จแล้วครับเรียกแบบพิเศษออกมาครับ ทำการ release ครับผม นำ The BYSTIAL Lubellion ลงมานะฮะ เมื่อตัวนี้ลงสู่สุสานครับ ทำลายการ์ดได้หนึ่งใบนะฮะ ยังไม่จบ ใช้งานเอฟเฟกครับ รีมูฟการ์ดออกครับ เพื่อนำขึ้นมาบนสนามนะฮะ ใช้งานเอฟเฟก The BYSTIAL Lubellion ครับผม นำการ์ดขึ้นมา บนสนามได้หนึ่งใบนะฮะ ใช้งานเอฟเฟกครับ Remove Card Blue Eye ออกครับผม ลงมาบนสนามได้ฮะ แล้วก็โจมตี2ตัวครับผม โจมตีด้วย Bystial Bandit ครับ แล้วก็โจมตีด้วย Bystial นี่อีก 2,500 ครับผม และจบ turn ฮะ เปิดใช้งานครับ Bingo Machine Go นะฮะ โชว์การ์ด3ใบครับผม แล้วก็ให้ฝั่งเราเลือกนะครับผม1ใบครับ เพื่อขึ้นมือนะฮะ Ultimate Blue Eye และเหล็กแหลก White Eye นะฮะ โอ้โห อ่ะ หมายเลข1เป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะฮะ เปิดใช้งานครับ แหลก with Eye of Blue ครับผม Remove การ์ดออกครับ เพื่อทำการเรียกแบบพิเศษครับ Blue Eye White Dragon ออกมาครับผม Blue Eye อีก1ตัวออกมานะฮะ ใช้งานเอฟเฟกครับ Bandage ครับผม ขึ้นมาบนสนามได้ครับ โจมตีโอ้โดนไป500โจมตีใส่ตัวนี้ ยังไง ไม่ยอมหรอกนะ เมื่อถูกรีมูฟออกครับ กลับเข้าสู่ deck และจั่วการ์ดได้1ใบนะฮะ โจมตีมาเพื่อน500นั่นไง เมื่อลงสุสานครับผม จะสามารถทิ้งการ์ดลงสุสานได้1ใบนะฮะ Draw ใช้งานเอฟเฟกครับ The BYSTIAL Rebellion นะฮะ นำการ์ดขึ้นมาบนสนามได้1ใบนะฮะ หมอบการ์ดอีก2ใบนะครับผม เรียกแบบพิเศษออกมาครับ ใช้สังเวย2ตัวนะครับผม ออกมาเลยครับ ทำลายการ์ดได้1ใบครับ ทิ้งลงสุสานซะ นี่ ตั้งโจมตีครับผม และก็จะโจมตีใส่ Blue Eye White Dragon ด้วย The BYSTIAL Albatross นะครับ อีกหนึ่งตัวสุดท้ายครับ The BYSTIAL Rebellion โจมตีโดยตรงไปครับ 2,500 ครับผม GG
Oh my God!
Draw หมอบการ์ด1ใบครับใช้งานครับ Chaos Space นะครับผม ทิ้งการ์ด1ใบลงสุสานนะฮะ และนำ The BYSTIAL Lubellion ขึ้นมือมานะครับผม ใช้งานเอฟเฟกต์ครับ ทิ้งตัวเองลงสุสานครับนำการ์ดขึ้นมาบนมือได้1ใบนะฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ The BYSTIAL ครับผม รีมูฟการ์ด1ใบครับผม และขึ้นมาบนสนามได้นะฮะ เมื่อจบ turn ก็จะสามารถนำ การ์ดนะครับ ขึ้นมาบนสนามได้1ใบนะฮะ ขึ้นมาบนมือได้1ใบนะฮะ เรียก The BYSTIAL Lubellion ลงมาครับผม อันนี้จะเป็นการเรียกแบบพิเศษนะฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ครับ The BYSTIAL Lubellion นะครับผม นำการ์ดขึ้นมาบนสนาม1ใบครับและจบ turn ฮะ เปิดใช้งานครับ Magician Soul นะฮะ ทิ้ง Dark Magician ครับ ลงสุสานครับ แล้วก็เรียกแบบพิเศษนะครับผม เรียกแบบพิเศษมาผมก็ใช้งานเอฟเฟกต์ครับผม ขึ้นมาบนสนามได้นะฮะ ใช้งานอีกหนึ่งใบครับ Bystial ครับผมทำการแบน Dark Magician ออกฮะ เมื่อขึ้นมาบนสนามครับก็จะสามารถ จบ turn นะ จะนำ monster มังกรขึ้นมือได้นะครับผม Magician Lord ลงมานะผม จะหา เวทมนต์กับดักงั้นเหรอกันก็เอาอู้ลาล่าไปกินก่อนละกัน ช็อตไป1 step ครับ ตอนนี้เพื่อนบอกงานหยาบ เปิดใช้งานครับ Illusion of Chaos นะครับผมโชว์การ์ดใบนี้ครับแล้วก็สามารถเรียกการ์ดขึ้นมือได้1ใบนะฮะ นำเฮ้ย Illusion Magician ขึ้นมือฮะ แล้วก็ทิ้งการ์ด1ใบครับไว้ใบบนสุดของ deck นะฮะ ทิ้งการ์ดครับผม1ใบครับเพื่อลงมาแบบพิเศษนะฮะ แล้วก็ add Dark Magician ครับขึ้นมือมานะฮะ ตอนนี้เขาน่าจะทำการ release ไม่ได้นะอาจจะเป็นการลิงก์แทนนะครับ ลิงก์ครับผม เป็นลิงก์2นะครับ มาสควาลีน่าออกมานะครับผมหมอบการ์ด1ใบฮะ และจบ turn เอาตัวนี้แล้วกันตัวใหญ่ดีผมชอบ รอบนี้เจอ The BYSTIAL เอาบาลอสแน่จั่วครับผม ใช้งานเอฟเฟกต์ครับ The Bystial Rebellion นะฮะ นำการ์ดขึ้นมาบนสนามได้1ใบนะฮะ ใช้งานครับ Harpy Feather ครับ ทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักทั้งหมดครับผม อ้าว โอ้เพื่อนไม่อยู่รอเลยจีจี Draw ฝั่งนู้นเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ หมอบการ์ดนะครับผม หมอบ2ครับ หมอบ3ครับผมลาบินปะเนี่ย จบ turn ลาบินปะเนี่ย
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
Draw เนี่ยเขาหมอบ3เรา เปิดใช้งานครับ Bandit Legion ฮะ นำการ์ด Blessing ครับผมคาเทเซียลงมานะฮะ Infinite Impermanent อยากใช้อ่ะอยากใช้อ่ะอยากใช้อ่ะ Forbidden Droplet ครับโอ้โห นี่จะ negate ให้ได้เลยใช่ไหม ฉันก็ตีไป750จบ turn หมอบการ์ดอีก1ใบนะครับ ใช้งานเอฟเฟกต์ครับผม ทำการฟิวชั่นนะครับผม ออกมาเป็น ตัวนี้นะครับผมพลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 2,500 นะครับ ทิ้งการ์ด1ใบครับลงสุสานได้นะฮะ เปิดใช้งาน Triple Tactic Talent นะฮะ เลือกเอฟเฟกต์ได้ครับจั่ว2ใบหรือทำการควบคุม monster ครับผม ไม่ให้ผมไม่ให้ครับ Solemn Judgment ครับผม จ่าย life point ครึ่งนึงครับ ทำลายและ negate การ์ดใบนั้นทิ้งครับผม ถึงก็จบ turn กันเลย Draw หมอบการ์ด1ใบครับและโจมตีโดยตรงไป 2,500 นะครับ โจมตีโดยตรงไปครับและ จบ turn นะฮะเฮ้ยต้องมีการ์ดอะไรขัดแน่ๆเลยมีอะไรขัดไหม Flashback บังคับจบ turn กันเลยทีเดียว ลงมาเป็นโกกิครับ เมื่อลงมาผมก็เรียก monster ลงมาได้1ใบนะฮะ ลงมาเลยครับ Bystial แมกนามุนครับใช้งานเอฟเฟกครับเมื่อจบ turn นำ monster ครับขึ้นมาบนมือได้1ใบนะฮะ negate ก่อน negate ก่อน รู้ว่าจะ add ถึงก็จบ turn เลยทีเดียวนะ นำขึ้นมือมา1ใบนะฮะ draw หมอบการ์ด1ใบครับผม ทำการแบนออกครับ และ ลงมาบนสนามครับเมื่อถูกแบนครับผมก็จะกลับสู่ deck ครับ ก็หนีแล้วอะ
มึงเล่นออกมาจากใจอะเมื่อไหร่ก็ดี
Draw ผมไปฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะ เปิดใช้งานครับ Chaos Space นะครับผม ทิ้งการ์ด1ใบฮะ อู้หลาล่า อู้หลาล่าก็มา นี่ล่ะ โดน negate เรียบร้อย เดี๋ยว Bystial ครับผม นำขึ้นมือ1ใบครับเอา Bystial แมกนามุดขึ้นมือครับ เปิดใช้งาน Branded Legion ฮะ ใช้งานครับผมทำการแบนการ์ด1ใบนะฮะ ลงเป็น Bystial แมกนามุดลงมาครับใช้งานเอฟเฟกครับเมื่อจบ turn ก็ จะสามารถ นำการ์ดครับผมขึ้นมือได้1ใบนะฮะ นำการ์ดที่ถูกรีมูฟออกครับกลับเข้า deck นะฮะ เฮ้ย Infinite Impermanence ตอนนี้ก็ทำการ synchro ครับ Synchro โซกัน ออกมาเป็นบารอนเดเฟอร์ครับผม ใช้งานเอฟเฟกต์ครับ Bystial ครับผมตัวนี้นะฮะ ทำการแบนออกครับ ลงมาบนสนามได้ฮะ และเรียกแบบพิเศษครับ Bystial ลูเบเลียนฮะ เอฟเฟกต์ทำงานครับทิ้งการ์ดลงสุสานได้1ใบนะฮะ นำการ์ดขึ้นมาบนสนามได้1ใบครับและจบ turn ครับ อ้าว เพื่อนไปเฉย
กวนตีนขมับแม่ง
Draw ผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับผม ใช้งานครับ The BYSTIAL ครับ Lubellion นะฮะ เพิ่ม Bystial แบ็กนามุดครับขึ้นมือครับผม ทำการแบนครับ The BYSTIAL Lubellion ครับ เรียกลงมาบนสนามแบบพิเศษนะฮะ เมื่อจบ turn ครับนำการ์ดขึ้นมือได้1ใบนะครับผม แล้วก็ Synchro ครับ Synchro โซกัน ออกมาเป็นบารอนเดเฟอร์ครับผม หมอบการ์ด2ใบครับ และจบ turn เปิดใช้งานครับ Perform Puppet ครับผม ใช้งานครับ Dark Bite นะฮะ นี่มัน deck gimmick Puppet เนี่ย หมอบการ์ด1ใบนะครับหมอบ2และจบ turn จั่วครับ ใช้งานเอฟเฟกต์ของบารอนเดเฟอร์ครับทำลายการ์ดได้1ใบนะฮะ Puppet Palace นะครับผม ทิ้งแอดบอสซอมครับ เฮ้ยแม็กซีก็มา เขากลัวผมเรียกแบบพิเศษไป เขาทิ้งแม็กซีใช่ไหม ก็ลงไปแบบนี้ก็ตีดิครับรออะไรฮะ โจมตีโดยตรงครับด้วยบารอนเดเฟอร์ครับผม โจมตีครับ แล้วก็ บาซิ่งครับคาเทเซียครับโจมตีโดยตรงอีก 1,500 นะฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ครับผม ทำการ negate ครับ negate ทิ้งซะ โจมตี 1,500 และจบ turn ทิ้งการ์ด1ใบนะครับผมแล้วก็นำ Gimmick Puppet ลงมาบนสนามนะฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ครับผม ทำการแบนการ์ด1ใบนะฮะ ลงมาบนสนามได้เหมือนกันครับ นำ Gimmick Puppet ครับลงมาบนสนามอีก1ตัวครับพลังโจมตี0นะฮะ แล้วก็ทำการ ลิงก์นะครับเป็นลิงก์2ครับผม Gimmick Puppet นะครับผม ใช้งานครับ Infinite Impermanence นะฮะ อ้าว GG Draw แมทเมดนะครับผม ทำการส่งแมทเมดครับ1ใบครับลงสุสานครับแล้วก็เรียกลงมาแบบพิเศษนะฮะเมื่อเรียกลงมาแบบพิเศษครับ ขอละกันเรียก Bystial ครับผม ขอเลยละกันนี่ล่ะ Bystial ลงมา1ตัวฮะ เปิดใช้งาน Small World นะครับ นำการ์ด1ใบครับ Parallel Exceed ขึ้นมือครับ ผมว่าน่าจะ Exceed ต่อแน่เลย เฮ้ยไม่ใช่ลิงคูริโบลงมาครับผมแล้วก็ Parallel Exceed ครับผม เรียกแบบพิเศษนะฮะ ขอละกัน Parallel Exceed จะเป็น monster level 4นะฮะแล้วก็เรียก Parallel Exceed ครับผม จากใน deck ขึ้นมาบนสนามได้1ใบนะฮะ น่าจะ Exceed ต่อ เพราะแมนเมดมันเน้น Exceed ทำการ Exceed นะผม เป็น number 41 นะฮะ อ้าว ตั้งป้องกันเฉย ทำการ release ซะ ทำการแบนซะ เฮ้ย negate ก็มา อ้าว ไปเฉย GG
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
Draw แคททูล่าครับ เป็นริวนะฮะ เปิดใช้งานไดโนมิทชาร์จนะครับผม เด็กผสมเหรอ อิกนิตฟีนิกนะครับ แล้วก็เรียกลงมาบนสนามได้นะครับผม ทำการลิงก์นะครับเป็น Beyond the Pendulum นะฮะ จ่าย life point 1,200นะครับผม เพื่อเพิ่มการ์ด monster Pendulum ครับ จากไอ deck ขึ้นมือได้นะฮะ อ้าว งง อะไรเนี่ย GG
โอ้ยเด็กเว้น
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับ deck Bystial นะครับผม ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับผม See you again ทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะฮะ บ๊ายบายครับ